เร็ว พอพูดถึงฉะเชิงเทราแล้วเนี่ยเขาก็มีอาหารหลายร้านใหม่น่าอร่อยอร่อยมากนะครับ เช้าวันนี้คุณลูกหนูในช่วงชวนชิมเนี่ยจะพาเราคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ไปที่ร้านบางไผ่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรน่าชิมน่ารับประทานกันบ้างไปติดกับเช้าชวนชิมกันเลยครับ
วันนี้ค่ะลูกหนูพาคุณผู้ชมมาชิมถึงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อยู่ที่อำเภอนี้เองมาถึงสวนอาหารบ้านบางไผ่ค่ะ และเมนูที่เราจะชิมกันก็คือ นี่เลยค่ะ ปลากระพง7สมุนไพรค่ะ ซึ่งปกติคุณผู้ชมลูกหนูนี่จะชิมอาหารหลายอย่างมากค่ะ แต่วันนี้เราจะมาชิมเมนูของทางร้าน แต่ก่อนจะไปชิม เราไปดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการทำก่อนค่ะ
เมนูจานเด็ดของทางร้านก็มีเจ็ดสมุน เราใช้เครื่องสมุนไพรทั้ง7อย่างทานกับปลากระพงกรอบมันร้อนจะได้รสชาติเครื่องสมุนไพร รสชาติอะไรมากครับ
สมุนไพร7อย่างที่ว่าก็ได้แก่ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แดง กระเทียม พริก และมะนาวค่ะ พอลูกหนูได้ชิมไปนะคะ รสชาติอร่อย กลมกล่อม แถมยังได้กลิ่นหอมๆของสมุนไพรค่ะ จานนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพเป็นอย่างยิ่งค่ะ
I had said before.
ปลากระพงเจ็ดสมุนไพรทาง เราทางร้านได้เปิดร้านอาหารอยู่ที่ นวลไปหนึ่งแซ่งแต่นมินเป็นอาหารที่ทางร้านนู้นได้ขายดีมากได้มา ทำเมนูจานเด็ดที่ สวนอาหารบ้านไผ่อีกหนึ่งอย่าง สำหรับเส้นทางการเดินทางนะคะคุณผู้ชมก็ขับรถมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ มาที่ถนนทางหลวงสาย 304 ตรงมาเรื่อยๆ จนเข้าตัวเมืองเชิงเลยมานิดนึงตามป้ายที่บอกว่าไปพนมสารคามนะคะ ร้านอยู่ก่อนสมานรัตนารามค่ะ และนี่ก็คือเช้าชวนชิมที่นำมาฝากกันค่ะครั้งหน้าจะชิมเมนูเด็ดอะไรอีกต้องคอยติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
น่าทานมากเลยนะครับปลาทอดแบบนี้
ท้องร้องค่ะ
ท้องร้องแต่ไม่แน่ใจว่าใช้น้ำมัน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ